อยากไปแล้ว
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง อี พี สองพี่น้องเอ้ยที่ว่าตอน เช้าสปุนไปสั่งปูนแห่ทรายพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังรอรอถ่ารถเพิ่นสิมาส่งมารอถ่าแต่ดนแล้วยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสั่งไปกะ อะไรพี่น้องมีตูนเอ้ยปูนอยู่สองโตนแล้วก็แห่แน่ทรายแน่ตอนนี้กำลังรอถ่าเพิ่นสิมาอยู่ ก่อนว่าเพิ่นสิมาเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งทางเฮือนน้องตองซะก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดคันใดแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นละก่อนปูนสิมาเฮาสิมาเบิ่งทางเพิ่นสะเฮือนซะก่อนว่าฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย สะเบิดจักสอบเลย อืม โอ้ อาสบายดีเด้อ โดยโอ้มาซอยผัวบ่ อืม ไปซอยกัน อืมเดี๋ยวสิมาเลาะเบิ่งทางเพิ่นสาบก่อน โอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย หากระสาบเศร้านี่บ่
เออครับลงมือเข้าเนี่ย
โอ้ อืมอืมอืมเพิ่นสาบ อ้าวเสียงเด็กน้อยให้พี่น้องเลย เพิ่นกำลังสาบ สาบแล้วก็ปั้นได้นี่เจ้าห้องห้องนึงนี่ว่าจักสอบนี่
ก็ช็อกแล้วเนี่ย
เออห้องนี่สองบ่
เออ
อืมโดยโดย แล้วก็เบิดสองสอบ ปั่นแล้วบัดนี้
สองตัวนี้รวมตัวนี้ต้องไปสามสอบนะแปลงนี่
อ๋อไปสุดนี่เลยบ่
อืม
เป็นสามสอบ
ประมาณสามสอบ
อืมสุดสุดห้องนี่บ่
ฮะ
สุดสุดห้องนี่
เออสุดแปลงเลย
เออสุดแปลงนี่เป็นสามศอก
เออ
โอ้ข้างหนึ่งประมาณสามศอก
นั่นแหละ
โอ้
เรือด้านนอกเลยตกอยู่ประมาณสิบสองสิบสามศอกครับละ
อืมโดยโดย ก็สร้างปูนมาสองสองโตนสิบ่เรือซะบ่
ทางในเด้อ
อ๋อ
ข้างในมันลายมัน
ข้างในอ๋อมีห้องมีหยัง
อ่า ข้างในมันจะลายกว่าข้างนอก
อืม โดย กำลังปั่นอยู่ เสียงคนน้อยให้พี่น้องเอ้ย โอ้นี่
อ่าเว้ยคือเสียง
อืม
อ่าสบายดี
<laughs> เด้อสบายดี
โดย
ฝนตกลงมาพอดีกี่นี่
โดย
พอดีเย็น
<laughs>
<laughs> เห็นได้บ่ได้ไปเฮ็ดทั้งพุ่นบ่
มาแตะพุ่นนะ
โอ
น้องต้องไปอื่นเอา
้โดยทางน้องตองไปเอิ้นเอาเพราะว่าเพิ่นสิมาส่งเฮส่งทรายต้องมาเตรียมแล้วบ่บอนสิไว้
โดย โดยเนี่ยเอาไว้วันนี้
โอ้ปูนเด้จ้ะ
ปูนเอาไว้อยู่ไหนพุ่นนะหยัดฝน้
โอ ทรายนี่สิเอาลงนี่เฮเด้
โดยแห้ไว้อยู่
โอ้สิบ่ตันทางบ่ เนะเบิ่งคักๆเด้
ตัวตั้งค่ะ
อืม
เอาปลาไว้นี่ก็
อืม
มันจังบ่
โอ้ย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 ตกขี้ตมเด้อ
น้ำมันบ่สิไป
<laughs> ตกขี้ตมเด้อตกขี้ตม โอ้
เห็นว่า
ทางน้องตอง
บอกแล้วนะ
อืม รถทรายแก่มาผัดกายบ่เพิ่นบ่จื้อบ่
โดย โดย
<laughs> เพิ่นบ่จื้อบ่อน
มัน
โอ้
มันบ่จื้ออันใดจังว่ากายไปบางนึงฮะ
โอ้เห็นอยู่รถเข้ามาแล้วว่าเพิ่นไปส่งคนอื่นซั่นดอก
อาเองก็ว่าคิดว่าไปส่งพุ่นนั่นบ่ได้ว่าคันว่านี่เพิ่นสิไปกลับรถอยู่หั่นบ่บ่เคยกลับ
โอ้คิดว่าเพิ่นไปกลับรถก็แม่นบ่แล้วมันกลายไปเลย
โดย โดย
<laughs> โอ้หูเด็กน้อย นะบักล่ะ
สบายดีนะ
สบายดีลูกสบายดีโดยเอาคือบ่ใส่เกิบบ่มักใส่เกิบเด้นี่หมอตองคือกัน
อ้าวสบายดีแม่
โดยใช้ไปนำทางไหน
ผู้อยู่ทางโค้งบ่
อ๋อเพิ่นเพิ่นสิไปกลับรถหรือว่าเพิ่นบ่บ่จื้อ
เพิ่นว่าสิออกไปหน้าออกแล้ว
โอ้เพิ่นว่าสิไปผู้
โดยแม่น
โอ้อันนี้บ่
อันนี้
แม่นบ่คันนี่
จัก
คันนี้บ่จักของเฮาโอ้ยแม่นอหลีพุ่นน่ะ เพิ่นมาเลยพี่น้อง อืม พี่อยู่ทางนี้เด้อ มาแล้วพี่น้องเอ้ยรถเพิ่นมาเข้าได้บ่บัดนี้ <laughs> เพิ่นสิมาได้บ่บัดนี้ รถเพิ่นมา อืมมาเลย
วิทย์อยู่
สิค้าช่างมาจักโย่เด้อตอง เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องไอ้ตากฝนซองมือเป็นไอเลย เห็นมาแล้ว ใช้จอดใส่ได้บาดนี้
โอ้ยในปูนเนี่ย
พวกเอาเข้าในเฮือนปูนเอาเข้าในเฮือนเลยมันน่ะ ไปจอดผู้แลโนนผู้ อืม ปูนมาส่งพี่น้องเอ้ย มาฮอดเรียบร้อย ข่อยมาถ่าย อ๋อ
ไม่ได้ ทางไทตีนมันมาอยู่นี่นี่
อืมจ้ะ บ่หาไม้ห้องบ่ หืมบ่ได้เอาไม้ห้องบ่อ้าย
บ่ บ่ได้ห้องคนบ่ซุ่มเลย
โอ้ใครดอกมันบ่ซุ่มยันว่าเพื่อสิเฮ็ดเบิด
คือว่า บ่บ่บ่ซุ่มเพราะว่าดินเขาบ่ได้ปลาหึงเด้
โอ้
ดินมันคือน้ำไปหึงแล้ว
โอ้โดยโดย
ไอ้เจ้าตัวนี้นี่ครับตูนี่มันเป็นดินสิ
โดยจอดพี่น้องเอ้ย มา
นี่ทำไมนี่ครับ
ใช้ รถไฟท่านได้มาบ่รถไฟ อันตกกายพุ่นบ่
แม่นนั่นแหละ
โอ้เพิ่นลงเพื่อนติ
ช้าจังหน่อยถอกได้เลยบ่
แม่นแม่นถอกน้ำกันนี่ทราย
โลไปเลย
เดี๋ยว
อยากถอกนี่บ่ได้เลย
อืม
นี่จะท่าซอระวังตีนเดี๋ยว
ฮะ
ตีนชอบอยู่หันเลย
เออ
ตอนทางก็ได้
เดี๋ยวที่ต้องแห้งอยู่นี่ก็ต้องเลย
บ่แฮก็ไปถึงกันไรแหละ
แห่กะถอกบอลมันโน่นแน่ถอกบอลมันลุบแล้ว
มันถึงกันไร
ถอกถอกบอลตีนรถจอดนี่เด้แห่
มันเบาเนอะ นี่ถอกทันบ่แม่นบ่
อืม
บ่แม่นบ่
บ่ของของคนอื่นน่ะนะ
โอ้ทางกายพูดพูดแล้ว
เท่แน่ถอกบอลตีนรถแล้วหัน
นะนี่ทองนี่ก็ได้คันว่าอันนี้คันว่ามันลมอย่ามันลมคันว่าหีกันนะ
ดู ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่
นะ คันว่าหีมันตอกนี่ก็ได้เนาะ
ขึ้น
เออช้าจะมาถอกช้ายันแหละ
แม่นนะตอกไปเลย
ตรงนี้เราเลยยิงอะไรท่านี้ครับ
เออผีหันไปอยู่หัน
แม่น
ใส่นี่ยับมาพี่
อืมถอกบ่ตันทางแล้วจะได้น้องตองเอารถเข้าบ่ได้เอ้น้องตองตันทาง <laughs> ถอกตันทางเจ้าของแล้วเข้าบ่ได้ <laughs>
อยู่ชั้นนี้
เบิ่ง เฮ็ดผู้มึงดูเฮ็ดได้บ่น้องตอง
เฮ็ดได้บ่ตัง
น่ะเบิ่งดูเฮ็ดได้บ่
ปิดปิดนี่นะบักให้ลงไว้ไปสองคน
<laughs> เฮ็ดบ่ได้น้องตองหักซุงเลยยับเด้อล่ะ อืม
สองคนเลย
เอาเองเอาเองเอาสบายกันนะ
อืมสองคนผู้ให้ พอน้องตองขึ้นไป
ไปทางนาไปทางนามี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 ขั้นได้เลย
<laughs> ข้างหน้ามีคันไดค่ะ
เออสิหาไปแล้ว
ป้า เล่นขี้ดินไปจกดังบักหล่าไปช่วยหน้าให้ลูกเด้อใช้แม่อยู่ใช้ เบิ่งแน่ขี้ดินเขาผู้ดังน้องเอาไปช่วยหน้าไป
ไป
ขี้ดินเขาดังเขาตาน้องไปช่วยหน้าเด้อลูกเด้อ อืม
เพิ่มมาเด็กเรียนหกดูคิดว่า
อืม โอ้ ผสมปูน มาซอยกับมาซอยผัวเพิ่น ได้คือตาน เมื่อยอยู่บ่
เมื่อยปานใด
<laughs> พอเห็ดอยู่เนาะ
พอเฮ็ด
อืม เห็ดไปนี่แหละ เออ เห็ดผสมปูน หวานก้าเลยบ่
หวานเลย
อืมได้จักตาเลย
ตาสองตา
โอ้ วันนี้เดี๋ยวมาเฮ็ดอันมาสาบเพื่อนบัดนี้มาผสมปูนซอยพัว พอได้เงินไปซื้อน้ำมันไถนา
แม่น
<laughs> เอออ่ะเดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเพิ่นกำลังบุกบืนอยู่ คอยว่าเจ้าลืมแล้วบ่ว่าถ่าเป็นช่องชั่วโมง
ไปกินข้าวล่ะ
ฮะกินข้าว โอ้โหเพิ่น
มาก่อนมาก่อน
ฝนกระตกแห้งกี่นี่ กำลังต้องขับพอขึ้นเอิ้ง วันนี้บ่แม่นซ้ำน้องตองบ่คือแบกปูนเก่งแท้
เอ๊ะใหญ่กว่า
<laughs> ฮะใหญ่กว่าบ่ <laughs> เก่งเนาะ เฮาว่าคงสิพออยู่เฮาว่าสองโตน
พออยู่
เบิ่งเนาะ
พอ
เบิ่ง เบิดแล้วบ่
ยัง
ว่าว่าเบิดแล้วนะ
แห้งแล้ว
เราเถาะแล้ว อันนั้นเพิ่นไปพุ่นบ้านน้องอ้อมพุ่นบ่ ให้ตีละนับคิวอยู่บ่ หืม <laughs> เมื่อแท้เบิ่งเปิดประตูโอ้ทั้งเพิ่นสาบเพื่อนอยู่เปิดประตูก็ เนี่ยอ่า
จะเล่าเลยนะ แมน
มัน เก่งเก่งดีตั้งจึกจึกห้าสิบโล ห่อนห่อนห่อน โอ้ยห่อนฝนบ่สิตกฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ย ทรายยังบ่ทันมาปะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งนี่ก่อน เอาขึ้น เดี๋ยวก่อน
เบิดแล้วบ่ตา
โดยบ่ได้
อืม
ศพหนึ่ง ศพหนึ่งอยู่ลุม
<laughs> บัดนี้แหละสิเมื่อเอาทรายบ่บัดนี้
อืมอืม
โอ้อีกเที่ยวหนึ่ง
ดอกนี่เนาะ
โดยถามเจ้าเพื่อนเพิ่น
เอาทรายไว้นี่ดิ
อ๋อหินนี่แล้ว
หินนี่เนาะ
อืมเห็นเห็นเถอะ บัดนี้เพิ่นก็สิเอาทรายมาถอกเอ้ยเอาแห่ทรายบ่ทันมาซับ อืม บ่ตันทางบ่ ยันน่ะว่ายู่รถเข้า
เดี๋ยวเราเขาเวียดเอาทั้งหมดเลย มันลมมันของอ่ะ
เมื่อเอาทรายบ่บัดนี้ เด้อเด้อ แล้วก็ได้แต่แห่มาเดี๋ยวเพิ่นสิกลับเมื่อเอาทรายอีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้เพิ่นเมื่อเอาทรายมาส่งบัดนี้ พูดแหละเพิ่นก็ออกเมื่อเอาทรายซะก่อนแต่ว่าเฮามันสิค่ำแล้วบาดนี้
แต่ว่า
ว่าครบบ่ สี่สิบสอบโอ้มืดเนาะเปิดหน้าต่างบ่ได้เพิ่นสาบเฮือนอยู่ได้
บ่ได้เนาะ
แม่น สี่สิบสอบสี่สิบสอบนี่พ่อพ่อพ่อสาบบ่หรือว่าจั่งใด
ก็อยู่พอสาบ
อืม
สาบโบกมัน ทางในทางในนี่สิเปลือกกว่าทางนอกเลยเพราะว่ามันได้ฟ้า
อืมได้มีมันมีห้องนำ
โดยห้องแต่ห้องกลางนี่
อืม โดย
พออยู่
อันนี้ถือว่าอันนี้สี่สิบสอบแล้วเอามา
โดย
มีแต่รอแต่ทรายบาดนี่
โดยเราสา มืออื่นพอดีเลย
แม่นมื้ออื่นจังนั่นนี่หากะมาแต่แห่ทรายนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาตอนใดพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้อัน เพราะว่ามันค่ำแล้วมื้อนี้มาผู้เดียว ก็ไปสิเป็นมื้ออื่นน่ะสิได้มามอบให้ทางเพิ่นนำแต่ว่ามื้ออื่นก็สิได้มาอีกอยู่มื้อนี้ก็ได้แต่แต่แห่กับปูนมาฮอดสะก่อนทรายนี่เพิ่นยังกลับเมื่อเอาอยู่รถคันเดียว เพิ่นยังกลับเมื่อเอาอาจสิเป็นมื้ออื่นก็มาอีกพี่น้องเอ้ย ปูนนี่มาแล้วสี่สิบกระสอบ หรือว่าสองโตนก็แม่น สี่สิบกระสอบนี่อ๋อเฮ่นี่ห้าแสน เครื่องรถห้าแสนได้อ้ายเอ้ย
โดยแม่นแล้ว
เฮ่นี่
แม่มันแพงแล้ว
อืมคันว่าเอาเต็มรถนั้นล้านหนึงแล้วว่ะขอแบ่งครึ่งนี่เราก็บ่อยากแบ่งได้แล้วว่ะมันบ่เคยแบ่งแล้วว่ะ
โดยแม่นแล้ว
อืม เพราะว่าไผสิแบ่งเนาะ
โดย
ก็เฮ็ดได้อยู่แล้วว่าปูนนี่ก็ได้
ได้ได้บ่เป็นหยัง
โดย
โอ้สามีก็ดีใจแล้วได้แล้ว
เป็น เออได้สำนี้ก็ดีใจแล้วเดี๋ยว
โดยดีอกดีใจแล้วอ่า
เพราะว่า คันให้ลำพังเฮาซื้อเองนี่มันบ่ได้ได้
บ่ได้
จากยามใด
โดย
แต่นี่ไปหาสามปีจักสิแล้วหรือบ่แล้วคันเฮ็ดเองนี่
บ่ได้เอาดอกสมุนบ่ได้
<laughs> โดยออกมันออกพี่ก็ได้ฮ้อน
อ้อยได้พอ
หาหยัง
คอย
อืม อืมอืมอืมโอ้เด็กหน่อยเนาะ
นั่งนั่งสมุน
เลยอ่ะนั่งนั่ง ถือว่าไว้เติบได้เพิ่นก็ได้ สาบได้สองห้องแล้ว สองห้อง ปั้นแล้วหรอบ่ ปั้นแล้วปั้นออกดิ ปั้นแล้วมันมันมันคือเป็นลายนี่มันลายหยัง
ฮะ
ลายหยัง
นี่ฮะ
เออมันคือมันคือคือบ่อีมันคือ
มันเป็นน้ำ
ฮะ
ปูนไปจากเต็มนะป่ะนะ
บ่มันเป็นคือคือบ่ละเอียดใช่ดอก
มันจากแห้ง มัน
คือลายลาย
มันจากแห้งพูด
คือลายคือข้างกบใช่ดอก เฮ็ดให้มันละเอียดแล้ว อืม
เอาไว้ทาสีเอาอะไรนะ
เอ้ยนี่นี่ว่า <laughs> ลายใหม่เยอะนี่
ทาสีมันลบแล้ว
บ่ อืม เปิดหากระสาบได้สองห้องหากะสิเข้าไปอัน ในก่อนพี่น้องเลยโอ้ปูสาดคักแน่แท้อันนี้
โดย
อืมบ่บ่บ่ เอ้าปูพี่แล้วนั่งเป็นหลังเพิ่นก็ได้ปู นั่งกง โอ้
โดย
โหข้างในเฮือนเพิ่น
เอาไป อ้าวสู้
โอ้ยนั่งรถนั่งรถสิเป็นหยัง
โอ้ยว่าบ่เป็นหยังนี่ข่อย
โอ้มืดแท้อันนี้ อันนี้ปูนอารมณ์นับครบแล้วล่ะวะไอ้
โดยครบแล้ว
ครบเลยสี่สิบกระสอบพี่น้องเอ้ยมาให้สาบคือสิพ่อเนาะสาบ
โดย พ่ออยู่สามนี่
โดยถ้าจักว่าพ่อจะว่าสิเหลือก็บ่ฮู้แล้วว่า
โดย
ฝาทั้งนอกนั่นมีสามกระสอบแล้วว่าสมมติด้านนี้ก็สามกระสอบก็หก
โดย
ทั้งหลังทั้งหยังมันก็บ่ได้ช่วงนั่นปานใด
สามสอบสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าเบิดสิบห้าสอบทั้งนอก
โดย โดยด้านนอกนี่อาจสิบ่สิบห้าศอก
โดย
โดยวันนี้ด้านในคันมันเกินก็สิประมาณเช้า
ด้านใน โดย สิพ่ออยู่
เธอพอดีงามมาจาก
โดย โดยคำจังใดก็จังว่ากันไม่คันสิสั่งมานั่งเจ้าก็สิบ่มีหม้องบ่อนไว้อีก
โดยแม่นนะ
แม่นซะ
บ่เอาซ้ำนี้ก่อนมันมันแบบบ่ทบบ่ทันแล้วมันสิแข็งนะ
โดยแม่นแม่น ก็ทั้งแม่ไปหาเฮ็ดบ่
โดยแม่แล้วเพิ่นพาเฮ็
โดย
<laughs> แม่ไปหาเฮ็ดเพิ่นน่ะไปหาเฮ็ดเพาะเพิ่นน่ะเห็นเขาเอามาเต็มกระตาเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ด
เฮ็ดเพาะเฮ็ด
บ่ลูกไปพุ่นก่อนลูกไว้ น่ะคำแพง
เออหลานเนาะ
หลาน
อืม เห็นนิดหน่อยเป็นหวัดหลายก็บ่ซื้อได้ขนมไม่แต่เป็นหวัดเป็นไอ
โดยแม่น
แม่นนั่นแหละ
ทั้งน้องตองเด้ค่ะ
เป็นไอพร้อมบางวานซื่อ
ห่านอย่าตากฝนหลายเด้อ
เป็นไอเป็นหวัดนั่นแหละ
ตากฝนแลเป็นหวัดเป็นไอ
จะ
ยังมีแต่ถ่าทรายเนาะอ้ายเพราะว่าเฮามันค่ำแล้วเฮาสิบ่รอเพิ่น
ฝนตก อืมโดยโดย
เพราะว่าต้องให้เพิ่นเพิ่นเมื่อแล้วจักเพิ่นสิมาส่งตอนใดนะ
โดยบางเทื่อก็ค่ำ
แม่นเพราะว่าเฮาต้องรอผู้เดียวเฮาก็ย้านขากลับมื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
แม่นนั่นแหละ
กับมื้อนี้ก็มีแต่เพิ่นสิเพิ่นก็สิเอามาส่งอยู่แล้วมื้อนี้แต่ว่าหากเฮาสิกลับก่อนจังใดก็ได้
โดย โดยโดย
คือทางปูนนี่ก็ มื้ออื่นเฮาก็จังสิมาอันแบบมอบแบบครบเลยนะมื้ออื่นทั้งอันนั้นเลยก็บัด ก็สิมี ตามขั้นตอนนั่นแหละ
โดย
ให้เจ้าสาบเจ้าหยังแล้วเรียบร้อยจังสิมีแนวมาเพิ่มอีกหั้นนะเพราะว่าสิเอามาโลดแล้วมันสิบ่มีบ่อนเมียนบัดนี้
โดย โดย
พวกอัน
โดย
พวกกระเบื้อง พวกสีหั้นแหละ
โดยโดย
สิตามมาน้ำลังให้สาบแล้วซะก่อน
โดย
นี่ก็ <coughs> มีแต่อันนี้ก็คือ แม่หนูคำสอนคือเก่าเพิ่นสิมาให้ซุมเจ้าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้มันแล้วนี่แหละเพิ่นเห็นทางเฮือนซุมเจ้าบ่แล้ว
โดย โดยสาธุ
ก็มีแต่คือเว้าหั้นแหละเฮ็ด ตัวใดเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอา
โดย
เพราะว่าคันเฮาสิจ้างเพิ่นเบิดเฮาก็บ่มีเงินเนาะเว้าง่ายๆ
โดยแม่นแหละ
ที่คือว่าเจ้าไป ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นมาจ้างหมู่เพิ่มบัด ตัวเองมันบ่มีเงินใช้ได้บัดนี้ อันนี้ต่างว่าเฮ็ดไปเองก็สอนน้องตองไปนำพวกกะโลก็หยังก็ติดเองคันจ้างเขาก็
โดย แม่น
เบิดเงินนะบัดนี้แก๊สห้าสิบสองแก๊สก็แสนหนึ่งแล้วบัดนี้
โดย
เจ้า
แม่น
แม่น
สิเอามาแต่ไสบัดนี้
แม่นนั่นแหละ
มีแต่เฮ็ดคอยเฮ็ดไปหน้าก็บ่ได้ดำเด้ สมมุติว่าทางในนี่ก็สิสิเฮ็ดเองล่ะว่าอ้าย
โดยทางในนี่เฮ็ดเองทางใน
โดยนั่นแหละจ้างเพิ่นแต่ด้านนอกแล้วเฮาบ่มีเงินเด้ทางแม่เพิ่นก็เพราะว่าเพิ่นเห็นทางอ้ายนี่เฮ็ดเป็นเพิ่นก็เลยซื้อมาให้
โดย โดย โดย
ค่าสร้างนี่คือว่าเว้าแบบนั้นเลยพี่น้องเอ้ยทางเมนูเพิ่นบ่ได้ออกให้เนาะเพิ่นให้แต่แบบ
โดย
ปูนแห่ทรายทรายนี่ก็หลังหนึ่งแปดแสนซื้อมานี่
โดย
บัดนี้อัน ทางปูนนี่ก็โตนหนึ่ง ล้านซองเอามาซองโตนนี่ก็
โดย โดย
สองล้านหกแสนแล้ว
โดย
แห่อีกก็ห้าแสนสั่งมานี่นะ
โดย
แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้เอาบิลมาอ่านตอนนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นนี่เฮาก็สิมามอบเพราะว่าทรายก็สิมาอีก
โดย
บิลก็อ่านไปแล้วแหละในคลิปก่อนเนี่ยอ้ายเอ้ยจังใดก็
โดย
ให้ทั้งอ้ายขอบุญขอบคุณไปทั้งเมนูคำสอนเพิ่นเด้อที่ว่าเพิ่นมาต่อเติมบ้านให้เจ้านี่แหละเพราะว่ามันบ่แล้วจักเทื่อ
โดย โดย โดยแม่นแล้ว
โดย อ่ะขอบคุณขอบคุณเพิ่น
เด้ออีแม่หนูคำสอนก็ดี
โดย
ขอโทษขออภัยแล้วกันบอกผิดก็ดีแม่หนูคำสอนก็ดีขอขอบุญขอบคุณนำอี
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณนำแม่นี่แหล้ว
โดย
ความเจ็บเลยไรความไข้อยู่ซิมีเด้อให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อนอนดับให้จะได้เงินหมื่นตื่นขึ้นมาได้เงินแสนแบนมือมาได้แก้วมณีโกศปากโกดมีคนที่ดูกูหน้าเด้อ
โดย
ให้เจ้าเป็นเจ้าคนนายคนเด้อแม่เด้อ
โดยทั้งเมนูคำสอน
โดยก็อยู่ดีเป็นสุขได้บาดนี้
โดยถ้า
โดย
<laughs> ถ้าเว้าผิดก็เว้าไม่ได้เด้ออ้ายเด้อเนาะ
เออ แม่แม่หนู
โดยเมนูคำสอน
คำสอนก็ดีก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บใหญ่ความไข้อยู่สิมีได้เด้อ มีหยังก็สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
โดย โดย
เพชรบูรณ์ก็ดี ขอให้อยู่ดีมีแห้งเดิน
โดย
เดิน ทางมีความปลอดภัยเด้อให้
โดย
มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อสาธุ
โดย
อ่าทั้งแม่นุ่งคำสอนขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เจ็บได้ขอ
โดยเจ้าก็เอิ้นยายก็ได้บ่ล่ะยายหนูคำสอนสิก็ได้
ยายหนูคำสอน
โดย
ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อขอให้เจ็บจะได้ขอไข่มามีและขอให้อยู่ดีไม่แห้งตลอดไป
โดย
ขอให้เหนียวมันควันยืนเด้อสาธุ
โดยที่ให้น้องตองมาสำใดก็ค่อยกลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าว่าสิ
โดย
โดยสาธุ
แล้ว โดยกระทั่งพ่อตุ้ยแม่ตุ้ยอะไรก็
เรื่องแบบ
พ่อตุ้ยแม่ตุ้ยนำ
เด้ผู้ โดย
แล้วก็แม่ติ๋ม
โดย
แม่ติ๋มพ่อติ๋มก็ดีขอก็ พอไอ้สังพอศรีสวรรค์ก็ดี
โดย
และแม่ฟองสมุทรก็ดีก็ขอ
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดผู้ผู้คนหั้นแหล้วผู้ที่เพิ่นมาช่วยเหลือหั้นนะ
โดย
เออถ้าเว้าผิดประการใดก็ขอขอโทษขออภัยเบิดทุกเอ่อ อีเพิ่น เพื่อว่าลูกเต้าก็คันว่าเว้าผิดนะนะขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้อพ่อเอ้ยเบิดผู้คนเด
โดย โดย้โดย
อผู้ใหญ่ใจดีก็ดี ขอให้อายุมั่นขวัญยืนความยืนให้มีความสุข
โดย ความสุขความเจริญเนาะ
แก่ ความสุขความเจริญโดย
โดย นะพูดแหละมื้ออื่นเฮาก็สิมาใหม่อีกมื้อนี้เฮาก็สิ
สาธุ
เลย
ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ทางปูนเฮาก็เป็นว่า สั่งมาเป็นที่เรียบร้อย จังใดก็ได้
โดย
ไว้ทำเฮาเพราะว่าทรายนี่เฮาคือสิถ่าบ่ได้แล้วก็สิกลับซะก่อนพี่น้องเอ้ยโดยเนาะโอเคเด้อเดี๋ยวนั่งก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โดย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องทางทรายนี่เพิ่นบ่ทันมาสบุญก็สิขอโตวกลับซะก่อนเพราะว่าเข้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยจังใดก็สบุญก็ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อไปทางเมนูคำสอนที่ว่า ไว้วางใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้มานี้ก็ให้เมนูคำสอนหนึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อแม่เด้อแม่ให้มาสำใดก็ขอให้กลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่า หรือว่าทางแม่ตุ้ยพ่อตุ้ยหรือว่าที่ว่าสบุญบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าสบุญกะขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านที่เข้ามาซอยเหลือทั้งครอบครัวของน้องตอง คือว่าทางเมนูคำสอนนี่ก็เพิ่นสิผ่านมาทางสบุญเนาะหรือว่าแม่ตุ้ยพ่อตุ้ยหรือว่าผู้ใหญ่ใจดี ท่านอื่นเพิ่นสิผ่านไปทางบ่อเสียงพี่น้องเอ้ยสบุญก็อาจสิบ่ฮู้จักสบุญก็ฮู้จักคือพ่อตุ้ยแม่ตุ้ยนี่แหละหรือว่าที่รักก็คือเมนูคำสอนที่ให้ทางสบุญเป็นสะพานบุญให้บ่ว่าทั้งรถจักรหรือว่าทางน้ำถือ ตอนนี้ก็สั่งปูนสั่งทรายมาต่อเติมทางบ้านน้องตองเพื่ออยากให้แล้ว ก็ให้ทางเมนูคำสอนจงอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นร่ำรวยกว่าเก่าเด้อแม่เด้อไปทางใดก็ขอให้แม่ไปรอดปลอดภัยเพราะว่าทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้แม่ราบรื่นสำหรับคลิปนี้ลูกลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อแม่เด้อสบายดี และที่สำคัญลืมบ่ได้ก็คือขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี